สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการลับมีดนะครับ หลังจากที่ โพสต์ไปแล้วว่านะฮะจะไม่รับตีมีดของลูกค้ารายใหม่นะครับ ก็คือผมจะ จากนี้ไปก็จะรับ แต่ของลูกค้าเก่าๆที่เคยตีให้นะครับ ถ้าจะสั่งเปลี่ยนใบมีดหรือสั่งตีมีดใหม่ก็สั่งล่วงหน้า เพราะว่า เวลาไม่ค่อยมีตีมีดนะครับ เพราะว่างานมันเยอะนะครับ แล้วหลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะทำคลิปมาแนะนำ วิธีการลับมีดปัญหาต่างๆ ในการลับมีดกรีดยางนะครับ รวมทั้งเรื่องของมีดกรีดยางนะครับ ก็จะ เอาความรู้มาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อไว้ใช้แก้ปัญหานะครับ ในเรื่องของสวนยางแล้วก็มีดกรีดยางนะครับ ความรู้ที่มีอยู่นะครับ ก็จะเอามาแบ่งปันกันนะครับ คลิปแต่ละคลิปนะครับ ในเรื่องของการลับมีดเนี่ยจะเจาะไปถึง ปัญหา แต่ละจุดนะครับในการลับมีดนะครับ เพราะว่าการลับมีดกรีดยางเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการลับมีดทั่วๆไปนะครับ มีดทั่วๆไปเนี่ย จะไม่มีส่วนโค้งส่วนงอของใบมีดนะครับ ใบมีดมันก็จะตรงๆ แต่มีดกรีดยางเนี่ยมันจะมีส่วนที่พับ นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันมีส่วนที่พับเนี่ยการลับมีดมันก็จะทำให้รับ ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าใบมีดตรงๆ เราก็ยังรับให้คม ยากนะครับ แต่พอมันมีรอยพับเนี่ย การลับมันก็ต้องมีเทคนิคเฉพาะ นะครับ ก็จะมาบอกให้ฟังสำหรับคลิปนี้เนี่ย จะมาพูดถึงปัญหาของการลับมีดใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นมีดใหม่ทั้งหมดที่ผมลับนะ มีดใหม่มันจะมีปัญหาในการลับก็คือเวลาลับนะครับ ลับไปแล้ว ยังไม่ได้กรีดเวลาตั้งเล็บมันก็ติดดีไปลองกรีดไม้กรีดต้นยางมันก็คมดีนะครับ แต่พอเวลาไปกรีดจริงเนี่ย มันกรีดไม่เข้านะครับ ผมก็ ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็บางครั้งก็ไปจ้างเขาลับมีดให้บ้างนะครับ พอลับมาแล้วเนี่ย คนลับมีดก็บอกว่าคมนะครับเขาก็เทสแล้วก็คมดี แต่พอเวลาไปกรีดยางจริงมันกรีดไม่เข้า <laughs> ปัญหานะครับ คลิปนี้จะเจาะไปที่ปัญหาของการลับมีดใหม่นะครับ การลับมีดใหม่ มันจะมีปัญหานะครับ ลับมีดใหม่เนี่ยพอลับแล้วเนี่ย เราเทสคมดูแล้วมันก็คมดี เวลาไปกรีดเนี่ย ความคมใช้ได้นะครับ แต่ เวลากรีดยางจริงๆเนี่ยมันกรีดแล้วมันหนักมือ คือมันต้องใช้แรงมาก มีดนี่คมจริงนะฮะ แต่ต้องใช้แรงในการกระตุกมีด มาก แล้วก็กรีดไปได้ไม่กี่แถวหรอกก็จะมีความรู้สึกว่ามันล้านะครับ แขนมันล้า เพราะว่าเราต้องใช้แรงมากนั่นเอง นะครับ ปัญหาตรงนี้ก็คือปัญหาเรื่องความหนาของใบมีดหรือความหนาของเนื้อเหล็กนะครับ ความหนาของเนื้อเหล็กตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวพยายามจะ โพสให้เห็นนะครับนี่นะครับ ความหนาของใบมีดนะครับมันเกี่ยวเนื่องไปถึงการตีมีดนะครับ นี่จะสังเกตเห็นความหนาของใบมีดเล่มนี้หลังจากลับคมแล้วนะครับมันจะค่อยๆไล่บางลงไปหาคมนะครับ แบบนี้เนี่ยเวลาไปกรีดเนี่ยมันจะเบามือ นะครับแล้วก็ความคมเนี่ยคมมาก นะ เพราะว่าแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างเปลือกยางกับเนื้อเหล็กเนี่ยมันน้อยนะครับเพราะว่า ความ บางของใบมีดเนี่ยเวลา เจียแต่งนะครับเวลาแต่งมีดนะครับคนช่างที่ตีมีดเวลาแต่งมีดเนี่ย ส่วนมากนะ ถ้าไม่ใช่มีดตีจริงๆเขาจะไม่แต่งให้ ความหนาของมีดเนี่ยค่อยๆไล่บางลงไปแบบนี้นะฮะจะมีตัวอย่างให้ดู ไปไหนล่ะตัวอย่างนะครับจะมีตัวอย่างให้ดู นี่นะครับ ถ้าหนาแบบนี้นะครับแล้วลับเฉพาะตรงนี้ให้มันคมนะครับ เพราะว่า มีดหนาขนาดนี้เนี่ยเราจะลับให้บางค่อยๆบางลงมาเหมือนมีดเล่มเมื่อกี้เนี่ย ลับกันเป็นวันนะครับรับเป็นวันมันก็ไม่คมไม่บางนะครับทีนี้พอลับเฉพาะตรงคมให้คมเวลาไปกรีดเนี่ย แรงเสียดทานที่มันเกิดขึ้นนะครับระหว่าง ความหนาของเนื้อเหล็กกับของใบมีดเนี่ย นะฮะ มันทำให้เราต้องออกแรงมากนะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ดูระหว่างมีดสองเล่ม นะครับความหนาของมีดสองเล่ม นี่นะครับ จะเห็นนะครับว่าความหนาของใบมีดเนี่ยมันต่างกันแล้วมีดสองเล่มเนี่ย ไอ้เล่มที่หนาในเล่มล่างเนี่ย ลับยังไงก็กรีดหนักมือ เพราะว่า มีดหลังจากที่ชุบแข็งมาแล้วเนี่ย นะฮะจะใช้หินไปฝนหรือไปถูให้มันบางลงเท่ากับมีดเล่มบนเนี่ย มันยากมาก หมดหินเป็นก้อนมันก็ยังไม่บางนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาลับมีดใหม่เนี่ยนะครับ เรา เวลาเราซื้อมีดเราต้องหามีดที่มัน ตีแล้วไล่บางๆลงไปหาคมนะครับ แล้วก็จุดสำคัญนะครับจุดสำคัญที่ลับมีดใหม่สมมุติว่ามีดบางๆแบบนี้จุดสำคัญที่เราต้อง สังเกตแล้วก็ลับให้ดีก็คือตรงร่องนะครับตรงร่อง นะครับตรงนี้เนี่ยตรงร่องเนี่ยสำคัญมาก ตรงร่องด้านในเนี่ย นะเพราะตรงร่องด้านในเนี่ย พยายามลับให้มัน ให้เนื้อเหล็กเนี่ย มันบางแล้วก็ไล่ความบางลงไปเหมือนตรงส่วนนี้นะครับตรงร่องตรงกลางเนี่ย เพราะว่า มีดที่ช่างตีมีดเขาตีมาเนี่ยเวลาเขาแต่งเนี่ย เขาจะแต่งได้เฉพาะตรงส่วนนี้นะครับแต่งให้บางเนี่ยตรงส่วนนี้กับตรงส่วนนี้ ให้บางเท่านั้นตรงส่วนกลางเนี่ยตรงส่วนตรงร่องเนี่ยเขาจะแต่งได้นิดเดียวนะครับ ก็คือเวลามันเข้าไปแต่งเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ต้องใช้เทคนิคนะครับแล้วช่าง ที่เขาตีที่เขา ทำงานเป็น รายวัน เหมาเป็นเล่มเนี่ย เขาไม่มาแต่งนะครับเขาไม่มาแต่งให้มันละเอียดขนาดนั้นเสียเวลาครับเขาแต่งตรงคมนิดเดียวนะครับแต่งตรงคมนิดเดียวแล้วก็ผ่านละไปละไปชุบละ คนที่ซื้อมีดแบบนั้นมาไปรับครั้งแรกเนี่ยมีความรู้โอ้โหมีดมันแข็งดีมาก รับคมดีมากแต่เวลาไปกรีดแล้วกรีดเนี่ยจะเห็นกรีดแล้วมัน หนักมือ ความคมมันใช้ได้แต่มันหนักมือมันใช้แรงมาก นะฮะ จุดสำคัญสำหรับมีดใหม่ที่ต้องเคลียร์นะครับก็คือ นะครับ เวลารับเนี่ย ตรงร่องนะครับ พยายาม ฝนตรงส่วนที่ถัดจากคมเข้ามา ถัดจากคมเข้ามาตรงนี้นะ ให้มันลาดลงมาเหมือนกับ ส่วนนี้ นะครับก็คือไล่ค่อยๆไล่คม มีดใหม่ทุกเล่มนะครับ เวลารับครั้งแรกเนี่ย นะครับตรงนี้มันจะเป็นสันอยู่ก็คือมันจะตั้งขึ้นมา ก็คือคมมันจะตั้งเหมือนกับเล่มนี้ นะครับส่วนคมอ่ะมันจะตั้งขึ้นมาเหมือนกับตรงนี้ แล้วถ้าเราไปรับซุ้มคมก็คือรับเฉพาะ ตรงคมให้มันคม ส่วนที่มันหนาเวลาเรากรีดเนี่ย มันก็จะต้าน นะครับมันเป็นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้น ระหว่างเปลือกยางนะครับกับความหนาของเนื้อเหล็กนะครับตรงนี้ แม้ว่าบางครั้งเนี่ยเรารับทางด้านหูมีดให้มันไล่ให้มันบางดีแล้วนะครับทางด้านพุงมีดไล่ให้มันบางดีแล้วแต่ตรงส่วนนี้ นะครับส่วนในร่องเนี่ยตรงจุดเนี่ย เราไม่ได้ไล่ให้มันบางดีนะครับเราก็รับคมตั้งเพราะว่า เราไม่ไล่รับตรงนี้นะครับวิธีการรับนะครับ วิธีการรับก็คือใช้หิน กลางนะครับรับในร่องนี้ใช้หินกลางอย่างเดียวนะครับอย่าไปใช้หินหยาบเพราะว่าหินหยาบมันกินเนื้อเหล็กเร็วแล้วก็มันจะทำให้หงอนมีดหรือเดือยมีดเสีย วิธีการรับนะครับ พยายามวางมีดให้แนบกับ ร่องลงไปเยอะๆนะครับแบบนี้นะครับแต่ถ้าเรายกขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันจะไปกินหงอนมีดนะครับแล้วก็ตรงคมมีดเนี่ยมันจะตั้งขึ้นมาเยอะ มันจะทำให้ส่วนที่เลยคมเข้ามามันหนานะครับแล้วเวลากรีดก็จะหนักมือแบบที่ผมบอกนะครับพยายาม วางหินให้ราบ ไปกับร่องของมีดแบบนี้นะครับแล้วก็ฝนเข้าไปแล้วก็สังเกตตรงคมนะครับสังเกตตรงคมนะครับเอาไฟส่องดูตรงคมนะครับค่อยๆไล่คมแบบที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนะครับ วิธีแบบนี้จะช่วยให้เรา รับมีดใหม่ ได้มีความคม มากนะครับมีความคมมากแล้วก็กรีดเบาแรงนะครับ เล่มนี้มีดใหม่ไม่จำเป็นต้องไปลับเข้าไปขาวถึงขนาดนี้ถึงด้านในนะครับเพราะว่าเวลาเรากรีดยางเราใช้แค่นี้เองนิดเดียว นิดเดียวนะครับ รับแค่ตรงนี้ นะครับ จุดสำคัญนะครับ ก็คือเวลาลับมีดใหม่ ในร่องนะครับลับให้ลาด ความหนาของใบมีดค่อยๆไล่ความหนาเข้าไปแบบนี้นะครับ อย่าลับคมตั้งๆนะครับนั่นแหละฮะคือจุดสำคัญแล้วก็คือปัญหาว่ามีดใหม่ทำไมลับคมดีแต่เวลากรีดหนักมือมากนะครับวิธีการแก้ปัญหานะครับลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ ครับขอบคุณครับ